คือผมกับชินอะอยากจะมายืมตังค์คุณหน่อยอะ
มาเป็นแบบว่าคนรับใช้ผมวันหนึ่ง
เฮ้ยคนรับใช้เลยว่าแค่ยืมเงินแค่นี้
เจ้าไม่เอาอ่ะ
เอา
<laughs> แฟนแป๊บเหรอ
แฟนเป็นคนสวีเดน
อ๋อ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นกริยาไวกิ้ง
ขอบใจขอบใจหลาย
มึงไปยืมไปหมักมึงเลยต้องทำงานอย่างนี้
ใช่
ทำไมไม่ยืม
แม่
LINEBK วะ LINEBK ยืมง่ายจะตายสะดวกไม่ต้องเป็นท่าในบักมันเข้าไปง่ายๆ
โอ้โหช่วงนี้ว่างเลยอะหายใจอะ หายใจเข้าเงินหายใจออก โอ้ทองหายใจเข้าออกเป็นเงินเป็นทองอะคือคนมันรวยแบบระดับแบบไม่ว่าจะทำอะไรกระพริบตาหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเงินทองทั้งนั้นว่างๆผมโทรหาสมพงษ์ดีกว่า ฮัลโหลครับสมพงษ์เป็นไงบ้างบริษัทที่ผมให้ไปดูโอเคโอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมมีธุระป้าผมโทรมา ฮัลโหลครับเตียเป็นไงเตียเป็นไงเนี่ยเฮ้ยพังล้างเหรอเตียโอ้โหใช้ได้เลยเตียนี่แบบเป็นเงินสะพัดแล้วอ่ะไปพังล้างเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่ธุรกิจพังล้างเตียไปพังล้างเขาเมาแล้วเรื่องอีกแล้วเตียแล้วคราวหน้าไม่ต้องไปพังล้างอีกแล้วนะเมาแล้วชอบเรื่องนะชอบเคลี้ยงคงเคลี้ยงของแล้วที่วงดวงจังเตียจะเอาไหม15 เอเคอร์ที่ฝั่งนี้เข้าหาแหลกอ่ะไม่ได้เข้าหาแหลกอย่างนั้นเข้าหาแหลกอ่ะแหลกไม่ได้แหลกแหลกเฮ้ยออกไปก่อนไม่เตียฝั่งที่เข้าหาแหลกไม่ได้ให้เตียไปหาแหลกแหลกซอง ขอน้ำส้มแก้วหนึ่ง
น้ำส้มไปวันนี้
ขอนั่งใกล้ๆได้ไหมครับ
เจอเฮ้ยทำไมอ่ะ
ขออนุญาตนั่ง
ได้เจอเฮ้ยว่าไงเพื่อนโอ้โหไม่ได้เจอนาน
จำมันได้ปะ
โอ้ยโอ้
จำได้
เดี๋ยวนี้ล่ำซ้ำนะเราอะ
ตามเดี๋ยวนี้ตาม
นี่ไปล็อกคอ
เห็นรถไหมเห็นรถที่จอดหน้าบ้านนะนี่ได้สั่งโรงงานปิดไปก่อนเลยนะให้ผลิตให้บ้านกูบ้านเดียวเลยรวยจริง
ใช่ใช่
รวยมากเลยอะป๋า
รวยจริง
รวย
เข้าเรื่องเลยดีกว่า
เออ
นะไอ้ยังมึงกลับบ้านไป
ไม่จำได้เปล่าที่เคยเลี้ยงข้าวป๋าวันนั้นน่ะ
จำได้โอ้โห วันนั้นไม่ได้เอาเงินสดไปนี่ถ้าวันนั้นเอาเงินสดไปเลี้ยงสะพัดเหมือนกัน
แต่ผมก็เลี้ยงคุณนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ผมจำได้ไงคุณเลี้ยงผม
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยกัน
มีว่ามามีอะไร
คือผมกับชินอะอยากจะมายืมตังค์คุณหน่อยอะ
ยืมตังค์ผม
ใช่ครับผม
โอ้โหสบาย
ผมว่าจะไปเป็นสาวอะไปเป็นสาว
ไอ้ชินไปพูดเปสาวเลย
ไม่ได้
ไม่ได้
ผมเอาไปใช้ส่วนตัวอะไรเงี้ยพอดีบ้านผมแบบติดขัดเรื่องเงินอะ
ครอบครัวครอบครัว ใช่ครับผมอยากจะยืมเงินสักนิดสักหน่อยอะเป็นไรไหมก็เราเพื่อนกันอยู่แล้วใช่ไหม
ได้ดิ ใช่ไหม
ผมก็เคยเลี้ยงผมเคยคิดเล็กคิดน้อยไหมตอนนั้น
ไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยคิด ผมให้เลยวันเนี้ยผมไม่ได้มาทวงบุญคุณอะไรหรอก
ไม่ได้มาทวงบุญคุณ
แต่ผมขอยืมเงินหน่อยได้ไหม
ได้สบาย
แค่นั้นแหละ
แต่ว่า
แต่อะไรอ่ะ
แต่ก็มีข้อแม้แลกเปลี่ยนกันง่ายๆไง
ทำอะไรอ่ะ
มาเป็นแบบว่าคนรับใช้ผมวันนึง
เฮ้ยคนรับใช้เลยว่าแค่ยืมเงินแค่นี้
เจ้าไม่เอาอ่ะ
เอา
ได้ผมได้หมดเลยขอแค่ของแค่เงิน
โอเคโอเคโอเคไม่ยากเริ่มต้นไม่ยากเริ่มจากเดี๋ยวเช็ดโต๊ะเช็ดพื้นเช็ดโซฟาอะไรไปก่อนก็ได้
โอ้งานสบาย basic
สบายสบายไอ้พวกนี้มันง่ายๆอยู่แล้วอ่ะ
เช็ดโต๊ะ
เช็ดโต๊ะเช็ดพื้นอะไรพวกนั้นไปเลย
ไอ้บอลเอาผ้ามาเลยเดี๋ยวกูขอกวาดเอง
นี่ โอ้ย ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม โอ้โหโอ้โห
มาออกไง
หายยังช่วยมึงอีก ใช้ได้ใช้ได้
สะอาดไหมป๋า
ตา
แล้วที่ป๋าสัญญาไว้อะ
ว่าจะให้ยืมเงิน จำได้จำได้จำได้ดีมาพูดถึงเรื่องเงิน
โอ้โห แค่ตรงนั้นแหละ สะอาดแล้วเนี่ยป๋าเอาไง
แต่ว่าเมื่อยดูดิเมื่อยนู้นเมื่อยตัวมากเหมือนแบบอยู่บ้านแล้วนอนแบบนอนดูหนังอะไรมันนานไปหน่อยอ่ะ
เฮ้ยกล้านักนะมาถึงสองคนเลยนะเนี่ยเข้ามาในบ้านด้วยอาวุธผมก็มีโต๊ะผมมีผมทำอะไรได้หมดแต่ผมไม่ทำ
เฮ้ยเพราะว่า
กตัญญูแล้วผม
กตัญญูอยู่แล้วโอ้สุดยอด
นะ
นวดนิดหน่อยไม่เป็นไรป๋า
จริงๆโอเค
ผมทำให้เพื่อป๋าอยู่แล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เออ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้ย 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 ก็ไม่ชอบให้กูเล่นด้วย ไม่ใช่แมวไม่ใช่แมว
มีรถเห็นอยู่เห็นอยู่
อ้าวสวัสดีเพื่อน
เอ้าดีเฮ้ย
อ้าวสวัสดีวันนี้แขกเยอะเลยนะฮะ
ทำความสะอาดลองก่อน
บีบีคะบีบีพาบูบูมันทำไมคะเนี่ย
มาอยู่นี่มาหาเพื่อนเราไม่เจอเพื่อนรักมาเพื่อนรักไม่ได้มาเจอนานแล้ว
วิแล้วมาจับมือต่อหน้าเพื่อนมันจะดีเหรอคะบีบี
เอา ขอบีคุยกับเพื่อนหนึ่ง
ได้ค่ะ
เฮ้ยสวัสดีมา
หวัดดีเฮ้ยหวัดดีแป๊บซี่เป็นไงบ้างเฮ้ยไอ
ไม่เจอกันนาน
ขอน้ำให้พี่แป๊บซี่หน่อย
พี่เป๊ปรูเดิน
นะว่า
นี่
อุ้ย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 
เฮ้ยจับตัวเองได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย้
โอ โซจูมาด้วย
พอดีว่าเคยเป็นแบบเป็นบาร์เทนเดอร์เก่าอะค่ะ
เฮ้ย
โอ้โห สุดยอดจริงๆเชิญครับเชิญ
ขออนุญาตทานน้ำนะคะ
เชิญเชิญเลยเชิญ
ครับอันนี้แฟนแป๊บเหรอ
แฟนเป็นคนสวีเดน
อ๋อ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นกริยาไวกิ้งคืองี้เพื่อนคือเพิ่งแต่งงานกันเสร็จ
อืม
ก็ว่าจะบินไปฮันนีมูนกันที่ ตุรกี
ตุรกี
เสร็จแล้วงี้คือเขาแบบ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะบอกให้เพื่อนแบบหยุดเช็ดโต๊ะก่อน
คะ
คือแบบ
ได้ไหมอะคือถ้าเขาเช็ดอย่างเงี้ยคือไม่มีใครฟังพวกหนูแน่
นี่นะแล้วเล่น soft แล้วด้วยเล่นทางเดียวมันก็เลยไม่ค่อยมีใครฟัง
เชิญเลยเชิญเลยเอาเลยคุยเลยครับเดี๋ยวผมได้ตังค์ผมก็กลับแล้ว
คืองี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปฮันนีมูนที่ตุรกี และนี่เขาแบบเราเป็นคนเวลาเรารักใครนะเราให้ใจด้วยส่วนหนึ่งแล้วคือครอบครัวเขาดีเขาดีกับเราเรา
อืม เออ
บีค่ะ
เลยอยากจะ เข้าใจปะ
มาทำแล้ว
อุ๊ย
เธอป้อนน้ำ
ตัวเองเหนื่อยไหมคะทานน้ำหน่อยนะคะ
อะไร
ครับได้ขอ
ทานน้ำหน่อยไหมคะ
ค่อยป้อนค่อยป้อนค่อยป้อน
อ๋อเป็นคนมีมารยาทได้แต่มือ
มีมารยาท
ปีแล้ววันอื่นอ่ะจะไปไหนต่อคะเนี่ย
ก็เดี๋ยวพอเราเสร็จตุรกีใช่ไหมเดี๋ยวเราไปต่อที่แหลมพรหมเทพเดี๋ยวพี่พาเธอไปชมพระอาทิตย์ตกแหลมพรหมเทพ
ได้ อ๋อค่ะอุ๊ยอุ๊ยโทษค่ะ อุ๊ยโทษทีค่ะน้ำหกไม่รู้เรื่องเลย
นี่เธ
เป็นคนมีมารยาทอะไร
อไปทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ
สรุปแล้วเนี่ยคือยังไงคะคือ
เดี๋ยวบีจัดการให้ผมอยากมอบสิ่งดีให้กับแฟน
อืม
แต่มันก็ไม่มีเงินนะดิไม่รู้จะทำไงดีว่าจะยืมเงินป๋าสักทีอย่างงี้มีไหม
อ๋อมี เรื่องเงินมีมันมีอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โหนี่มาพึ่งเนี่ยไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังมาที่นี่ถูกต้องเลย
ตาเกตาตาเตตาเตโม
โอ้ยไตรปลาเตเกปอนตะเบงตามไรกระโย
คำเมียงไตรตรุงนุงบยะ
โอ้ย
ตั้งใส่
มวยมวยปรีไตรกระบาลสมากรุดกระบาลสมากกุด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 แดงแดงแดงแล้ว
เอาแบบว่าสรุปจบง่ายๆเลยเมื่อกี้นี้ที่พูดมาทั้งหมดยืมตังค์ ยืมตังค์
ได้กระเป๋าแน่ๆ
ได้นะคะบีบี
พี่คุยกับเพื่อนเรื่องธุรกิจหมื่นล้าน
ลงไปเลย
ลงอะไรครับป๋า
นี่ลงไปช่วยเขาทำนี่
ทำอะไรเรามึงชี้อ่ะ
อย่างเงี้ยทำความสะอาด
เฮ้ยทำไมกูต้องลงอ่ะ
มึงมายืมเงินใช่ไหม จะยืมไหม
จะยืม
ก็ลงไปทำว้าว
ทำไมไม่กวาด ไปมีผู้ช่วยแล้ว
พี่มาพี่ไปเก็บเพชรแป๊บ
เฮ้ยแล้ว เพชรมันล่วงเหรอคะบี
ล่วงไม่กับเพื่อนผมมันต้องตกตรงเนี้ยมาเตะโอกาสตรงนี้เลยนะเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะตรงนี้เลยนะครับท่านเพื่อน
ท่านอย่างเดียว ตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวพวกมึงทำให้สะอาดสะอาดเลยนะเดี๋ยวป่ามาแป๊บนึงเดี๋ยวไปกดตังค์มาให้เดี๋ยวได้ยืมทุกคนเดี๋ยวได้ยืมทุกคน
ได้เลยขอบคุณป๋า
ทำไปก่อนทำไปก่อน
ป๋าไม่หนีนะ
ไม่หนีไม่หนี
เช็ดดิเช็ดอยู่ถ้ามึงขี้เกียจมึงจะให้ตังค์มึงหรอกนะแล้วมึงอะกู้เท่าไหร่
500,000
โอ้กูต้อง2 ล้านเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้บอลนะ
200
พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
เท่าไหร่ไง
ทำความสะอาด
เอามาช่วยกัน
มึงไปทำความสะอาดทำไม
กูยืมตังค์ให้หมักกันดิ
มึงยืมตังค์ไอ้หมักไอ้หมักก็เลยใช้มึงทำความสะอาด
ใช่ทำงานแลกเงินเนี่ย
เหนื่อยแย่เลยกินน้ำก่อน
ขอบใจ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ขอบใจขอบใจ
มึงไปยืมไอ้หมักมึงเลยต้องทำงานอย่างนี้
ใช่
ทำไมไม่ยืม LINE BK วะ
ใครวะ
จะบอกนะว่ามึงไม่รู้จัก LINE BK กันอะโอ้ตายแล้วนิ่งนิ่งกันหมดไม่รู้จัก LINE BK โอ้ตายแล้วมึงนิ่งกันหมดงี้งงโอ้ LINE BK อันนี้ LINE BK ยืมง่ายจะตายสะดวกจบได้ใน LINE เลยอนุมัติง่ายไม่ต้องเป็นท่าในบักมันนี่มึงเข้าไปง่ายๆเนี่ยกดเข้าไป
โอ้โห ง่ายว่ะ
เอ้าแล้วจะให้กูทำไงเงินเดือนกูก็น้อยกูไปสมัครบัตรเครดิตมา20แบงค์แล้วไม่กูผ่านเลยกูก็ต้องมายืมหมักเหมือนเดิม
LINE BK ยืมง่ายรายได้ขั้นต่ำ 7,000 บาทก็ยืมได้แล้วไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนก็ได้ แล้วส่วนมึงสองคนนะไอ้แป๊บไอ้บอลเป็นฟรีแลนซ์น่ะไม่ต้องเป็นพนักงานประจำก็ทำได้ก็ยืมได้
เฮ้ยได้จริงดิ
ก็เขาไม่ต้องใช้สลิป
แล้วกูสมัครไง
นี่นั่งฟังอยู่นานแล้ว
บี
บี
รู้เหรอ
รู้ค่ะนี่บีบีก็ใช้อยู่ดูนะคะมานั่งค่ะมานั่งค่ะ
พวกนี้โยนทิ้งไปเลยไม่ต้องเป็นทาสมันแล้ว
ทิ้งไป
วิธีการสมัครนี่นะง่ายมากเลยพวกเธอ
ไหน
นี่นะแค่เข้าไปที่ปุ่ม wallet ใน LINE แล้วเลือก LINE BK พอพวกเธอนะเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บก็กดวงเงินให้ยืมหรือถ้าพวกเธอเนี่ยจะเปิดวงเงินไว้ก่อนก็ได้นะแล้วค่อยยืมเพราะว่าไม่เสียค่าเปิดวงเงินจ้า
เฮ้ยดีอ่ะอันนี้ดีเลย
จริงจังเลยเนี่ย
ก็บีบีไม่ถามเขาก่อนนี่คะ
น่ารักจริงเด้อ
เฮ้ย
หัวอยู่นี่แม่เห็นไอ้หนุ่มหล่อๆไม่ได้จะไปหมด
ก็เขาจับหัวง่ายมากเลยเนี่ยไม่ต้องเป็นทาสใครทั้งสิ้น
จบไป
ดีเหมือนกันนะจะได้ไม่ต้องมานั่งเหนื่อยนะปวดเข่าปวดขาทำของมันพังด้วยแล้วไอ้หมักอยู่ไหนอะ
รู้ดิวะไปกดเงิน
เออ
มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว
โอ้ไอ้เปียก
อ้าว
อย่าไป
โอ้ไปซะนานใช่
รับว่าอ้าวแล้วคุณทำอะไรไม่ทำความสะอาดกันอ่ะ
ก็ทำแล้วไง
ยังเลอะอยู่เลยมันยังเลอะอยู่เลย
เลอะก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวโต๊ะพังนี่เงินอยู่นี่นะ
เอาจริงๆนะกูไม่ยืมเงินมึงเลยหมัก
อ้าวทำไม
LINEBK ยืมง่ายมึงเยอะ
อะไรคือ LINEBK วะนี่ไงก็นี่เอาเงินมาให้ยืมแล้ว
อ้าว
พวกมึงไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้แต่นี่เงินมาแล้ว
อย่าบอกนะมึงไม่รู้จัก LINEBK
นี่
คืออะไรวะ LINEBK
LINEBK ยืมง่ายจะตายสะดวกนะจบได้ใน LINE เลย
และที่สำคัญนะไม่ต้องเอาแบกศักดิ์ศรีมาให้มึงย่ำยีอย่างนี้หรอก
เฮ้ยนี่ไงก็ไม่ต้องทำแล้วไงความสะอาดอะไรนี่เงินมาให้ยืมแล้ว
เขาไม่เอาเงินมึงแล้วเขาไปยืมเงิน LINEBK กันหมดแล้ว
ไม่ต้องเหนื่อยด้วย
โอเคไปแล้วเดี๋ยวกูกับแฟนไปดูช่องทางทำธุรกิจก่อนจะได้ใช้เงินเป็นประโยชน์
สบายมีเงินแล้วพวกเรา
ไปบาย
ไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไปด้วยบาย
นี่ไงนี่ไงเอามาให้นี่นะ
เก็บไว้เก็บไว้
นี่เอามาให้ยืมแล้ว
มีเงินเว้ย
เฮ้ยโหเพื่อนกูลืมเก้าอี้
อ๋อ
ขอโทษทีบาปมาก
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาคืนนะ
LINEBK คืออะไรวะจาวุ LINEBK คืออะไร เดี๋ยวต้องลองสมัครซะหน่อยละ